สวัสดีครับ ผมบอย โกสิยพงษ์นะครับ
That way. At first I thought I was mistaken, but
ผมก็ทำอัลบั้มบอยป๊อดนะครับ แล้วก็ทำคอนเสิร์ต เตรียมคอนเสิร์ตของ B-Day อยู่ครับ
you know that you see her.
โอ้มีเยอะมาก นึกจำไม่ได้ <laughs> ไม่เคยจดเอาไว้ น่าจะใกล้ๆพันคิดว่านะฮะ
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้ง
ก่อนที่จะแต่งเพลงคำถามโง่ๆเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่เราทำอัลบั้มชื่อ Little Boy Eleven นะฮะ ประมาณปี สองพันห้า แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรากำลังสร้างศิลปินใหม่ ก็พบกับหลายคนเลยฮะ มีหลายคนที่เก่งๆ แล้วก็ชวนมาทำด้วยกันนะฮะ ปกติเวลาที่ผมแต่งเพลงเนี่ย ผมจะแต่งเพลงขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยๆออดิชั่นหาคนนี้คนนั้นที่จะเหมาะสมกับเพลงมาร้องนะครับ เพลงคำถามโง่ๆก็เช่นเดียวกัน ก็ในระหว่างที่แต่งเนี่ยได้รับ เรื่องมานะฮะ เรื่องของเอ่อน้องที่เรา เอ่อสนิทบอกว่าเนี่ยเขาไปเจอแฟนเก่านะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ก็ได้แต่ถามว่าสบายดีเปล่าอะไรเงี้ย ก็เดินมากับแฟนใหม่ด้วย ก็เลย เอ่อมีคำถามที่แบบ แล้วเขาก็รู้สึกเจ็บใจตัวเองที่ทำไมคำถามเขามันแบบ มัน คำถามโง่มากเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
เลยมีแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนใน
ก็ ก็เลยเอามาแต่งเป็นเพลงครับผม เพื่อจะได้ให้เขาได้เหมือนได้ ได้เป็นอนุสาวรีย์ใน ในช่วงเวลานั้นของเขาอะครับผม
สบายดีไหมจะไปทางไหน เดินมายังไง
อ๋อ ตอนที่แต่งให้ยังแบงค์ๆอะ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ ก็คุณคัตโตะเนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นคนที่สามที่มาออดิชั่น มาลงตัวที่พอเขาร้องปุ๊บ ร้องเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้โห ใช่เลยนะฮะ ก็เลย ก็เลย เอ่อ เป็นคุณคัตโตะร้องเพลงนี้ครับผม
กลัวความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผย
คิดว่าเสียงเขามันเหมาะกับ กับเพลงนี้อะฮะ คุณคัตโตะเนี่ยเขามีเสียง เสียงที่น่าฟังในแบบของคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดแบบคมๆออกมาได้อะ ก็เลย ชวนคุณคัตโตะเป็นคนร้องเพลงนี้ คือ คือเหมือน เหมือนเราตัดเสื้อขึ้นมาแล้วอะ แล้วเขาใส่ได้พอดีอะ
ถึงที่ใจเขานั้นบอก แต่ที่จริงเขานั้นอยากอยู่ยืนเคียงคู่อยู่กับเธอไกลๆ
ตอนนั้นเรา เอ่อ ไปลงที่ออดิชั่นนะครับ ก็นำทั้งอัลบั้ม Little Boy Eleven ไปลงเลยนะครับ ปรากฏว่า เอ่อ กระแสตอบรับมันดีมากนะครับ ของโดยเฉพาะเพลงคำถามโง่ๆเนี่ย เราก็รู้สึกตกใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเกมเต้นนะฮะ แล้วตอนหลังพอได้คุยกันกับทางทีม หรือว่าได้ ได้คุยกันกับน้องๆที่เขาเล่นเกมเนี่ย เขาก็บอกว่าเออ มัน มันกดง่ายดี เตอะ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  แล้วคือผมใช้ ผมใช้ riff เป็นเตอเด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 อเตอเนี่ยนะฮะ แล้วก็เตอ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 เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ คน รู้สึกว่าเล่นง่าย แล้วก็เป็น entry level ของ ของการมาเล่นเกมเกมนี้ คิดว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่มันเป็นที่นิยมในตอนนั้นครับผม จำได้ก็แบบเพลงจะทำยังไง
ฉันจะมองหน้าเธอยังไงให้ใจข้างในปิดไว้ไม่ต้องเปิดเผยอะไรอะไรที่มีเธอ
เพลงที่ฉันรู้
ต่อให้ฉันนั้นทำทุกสิ่งเขาก็ไม่หันกลับมามองดูอยากจะขอสักอย่างอยากจะขอร้องสักอย่าง
เพลงที่มันมันจะแบบไม่ได้เร็วมาก เท่าที่เท่าที่ผมจำได้นะฮะ ตอนนั้นที่ที่คิดเพราะว่าเกม ในออดิชั่นก็จะมีเป็นเพลงแดนซ์เยอะ ถ้าสมมติเราเอาเพลงช้าหน่อย คนที่เพิ่งเริ่มเล่นอาจจะเล่นง่าย ง่ายกว่าอะไรเงี้ย ไม่นึกว่าคนจะชอบขนาดนี้ ผมกับป๊อตก็ชอบเพลงนี้นะฮะ แต่เราก็อยากจะทำยังไงที่มันจะสนุกอะแล้วมันก็มันเป็นเพลงช้าใช่ไหมฮะ เราก็เอามาทำให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ให้มันฟังแล้วมันแดนซ์จริงอะนะฮะ ก็พอมาเรียบเรียงใหม่กับคุณมดภูรินันท์ที่เป็น co-producer ของผม แล้วก็เป็นคน arrange เพลงนี้ด้วยนะครับ ก็ออกมาเพราะดีนะครับ แล้วก็แล้วก็คนก็ชอบ พอมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Audition ผมก็เลยเสนอไปว่า เอ้ย ผมลองทำเวอร์ชันนี้ขึ้นมาจริงๆจังๆดีไหม แล้วก็เอาไว้ไปเล่นใน Audition แต่คงจะทำเลเวลของการเต้นให้มันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อน นะฮะ ให้มันต้องท้าทายนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะเชื่อว่าคนที่เล่นมาในสมัยก่อนเนี่ยฝีมือน่าจะดีมากแล้ว ดังนั้นดังนั้นถ้าเล่นอันนี้ก็น่าจะไม่ลำบากครับผม
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่ง
มันจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับ มันจะเร็วขึ้นเยอะ คือผมก็เล่น double time อ่ะพูดง่ายๆคือสมัยก่อนเท่าไหร่ผมเร็วขึ้นเท่าหนึ่ง แล้วก็เติมเติมอีกหน่อยหนึ่งก็ก็คิดว่าท้าทายแล้วผมก็มีจุดให้กดที่สนุกขึ้นที่ท้าทายขึ้น ไอ้เตอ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 ยังมีอยู่นะฮะ แต่ก็มีจุดอื่นด้วย เอ้ย ท้าทายหน่อย ก็บอยป๊อตนะครับ อยากจะขอท้าทายทุกท่านนะครับ มาเล่นเพลงนี้กันนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่มันก็ น่าจะสนุกขึ้น แล้วก็น่าจะได้บรรยากาศเก่าๆในฝีมือใหม่ของคุณเองมาทดสอบฝีมือของคุณกันนะครับ ขอเชิญครับ ก็ Audition พี ซี นี่อยู่กับประเทศไทยมานาน <laughs> จะใกล้จะ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเกม Audition มาตลอดเวลานะ ก็อยากจะขออวยพรวันเกิดที่กำลังจะเกิดครบรอบ สิบเก้า ปีนี้ ให้มี ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า แล้วก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมก้าวไปพร้อมกับแฟนๆ แล้วก็มีคนรุ่นใหม่มาก้าวไปด้วยกันนะครับ ขอให้มีความสำเร็จอย่างมากนะครับ Audition พี ซี สิบเก้า ปี Back to the Beat อดีตเคยแรง
สบายดีไหม จะไปทางไหน เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะ
อย่าปล่อยให้เวลาแห่งความสนุกถูกหยุดเวลาไว้
ถ้าเห็นแล้วคิดถึงมันเล่นได้เลยบน พี ซี เหมือนเดิม ทบทวนความทรงจำที่คิดถึงคิดถึง
ฉลองครบรอบ สิบเก้า ปี Audition พี ซี สมัครตอนนี้รับฟรีตัวละครเลเวล เก้าสิบเก้า Back to the Beat อดีตเคยแรง ที่ Audition พี ซี